สวัสดีครับ Nano OK นะจ๊ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับ มีรถฝากขายนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถ MITSUBISH CYCLONE หัวเดียวนะครับ ก็มาดูสีกันก่อนภายนอกสีไม่ค่อยสวยนะครับสีเป็นสีบางๆเดิมๆนะสีรอบคันกันก่อนอ่ะ กระบะเป็นกระบะ เปิดได้3ทางนะครับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูสีรอบตัวก่อน สีก็มีตำหนิตามอายุนะครับ ตามราคานะครับ ลดราคามอไซค์ นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูในกระบะก่อน นะครับในกระบะในลูกกระบะนะครับริมมีผุหน่อยนะครับตรงชายน้ำตรงที่โดนน้ำนะครับตรงล้อ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเอาไปขนของเขาอะไรเข้าสวนผมว่าโอเคอยู่นะ รถเดิมๆได้เดิมนะ รถบางๆนะครับ เดิมๆทั้งคัน นะครับ คอนโซลหน้าก็ถือว่าพอได้นะครับไม่น่าเกลียด นะครับไม่แตกไม่บวมนะ วิทยุไม่มีนะครับแอร์ไม่มี มีอุปกรณ์แอร์ครบนะครับต้องไปไล่น้ำยาแอร์ รถจอดนานครับเบาะมีขาดหน่อย นะครับรถคันนี้ แบ็คหลังดี นะครับ แบ็คหลังดี ตัวรถได้บางๆนะครับ เนี่ย ก็ยังใช้เอาไปใช้งานได้เครื่องดีครับ แผงประตูพอได้นะครับรถหัวเดียวนะครับรถทุกของ นะครับไม่ นะครับไม่วิ่งขึ้นนะครับปกติมีไมค์ความร้อนนะครับที่เสียนะครับไปเปลี่ยนเอาหน่อยนะครับ เนี่ยคนตรงคอนโซลหน้าถือว่าสวย นะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องดีกว่า เดี๋ยวก่อนจะดูเครื่องผมพาดูคัสซีก่อน คัสซีถือว่าดีนะ ก็จะเป็นคราบสนิมของเขาปกติธรรมชาติของเขาเป็นแบบนี้นะครับไม่ได้ผุไม่ได้ดาม นะครับเลขสังคมชัดนะ ทั้งสองเส้นเลยนะซ้ายขวาแบบนี้อันนี้ทางด้านซ้ายนะครับทางด้านคนนั่ง นะครับที่เห็นนี่เป็นคราบสนิมนะครับไม่ได้คราบผุนะครับ รถมันอย่างนี้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องกันมั่งนะครับห้องเครื่อง คานหน้าเดิมแน่นอนนะครับรอยจิกนี่คมชัด นะครับแต่ว่าจะลดราคาขนาดนี้ นะครับไม่เดิมแต่ขอให้เครื่องดีก็โอเคแล้ว เครื่องถือว่าดีมากนะคันนี้ผมว่าดีเลยนะครับอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีเลย นะห้องเครื่องนี่ถือว่าสวย นะแต่รถราคานี้อย่างว่านะครับ ก็ช่วยกันพิจารณาเอา เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังดีกว่า เอา รถสตาร์ทติดง่ายนะครับ เสียงเครื่องเดินดีนะครับ AD56 นี่ไม่ต้องชักนะ ชักก็อายออกหมด พอได้นะครับ เสียงเครื่องใช้ได้นะครับ คันนี้ได้เครื่องนะครับ น้ำดีนะครับ ภาษี66นะครับ รวมๆรถก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับรถราคาหลักหมื่น คันนี้ก็ไม่เกิน 30,000เอางี้ดีกว่านะครับสนใจก็ทักมาในFacebook Nano OK ได้นะครับก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับจนกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ